เอาเหรอนะพลทหารเอรูเรโดโจนำความเคารพองค์หญิงเซอร์ไนท์ 1 2 3 4แล้ว3 4 แทงนะทุกคน3 4เป็นการแทงนะโอเคทุกคนวันนี้คือผมทำการรีวิวเอรูเรโดทุกคน skin แบบว่าเป็นอัศวินนะผมว่าน่าจะเหมือนอัศวินสุดละทุกคนมองว่าเป็น skin ของอะไรก็ลองคอมเมนต์ได้ทุกคนผมคิดว่าเป็นของอัศวินนะลุยเลยแล้วกันฮะทุกคนมา skill ก็จะมีชื่อว่าเดี๋ยวเราเข้าไปอ่านในตอนที่เราไปสู้ดีกว่าเนาะแต่ที่ผมมีเนี่ยคือโจมตี100,000ให้ทุกคนดูคร่าวๆเอาวันนี้พอนะปาลุยฮะตัวต่อไปเนี่ยผมว่าน่าจะรีวิวแบบเป็นมิมิคิวนะผมว่าเดี๋ยวค่อยว่ากันฮะที่ stage เลยไปที่ hard แล้วก็ตัดไปตอนที่สู้เลยดีกว่านะปาลุย โอ้โหเรานี่คือเป็นคืนน้ำแข็งทุกคนมาพลทหารเอรูเรโดนายอย่าลื่นตอนที่นายใช้ skill หลัง <laughs> แรกคือ Three Tips for Elegant ฮะทุกคน นี่ไงเป็นการพุ่งเข้าไปแทงรัวๆฮะก็ฟันปิดฉากไงทุกคนเป็นไง Elegant นี่คือผมอ่านถูกนะว่าไม่ใช่เอกาหรือว่าอะไรนะ เดี๋ยวนะทุกคนผมเปิดเสียง Siri ให้ดูด้วยกัน เอานะ Siri ท่านี้หมายว่าอะไรนะ Siri
Three tips for elegance.
โอเคทุกคนมาท่าที่2คือ Sword Fight ฮะเป็นการใช้ดาบสู้ หุยท่านี้เท่ท่านี้เท่ฮะเป็นการพุ่งไปแล้วก็มีการแบบ พุ่งใช้แบบว่ามันฟันแบบเป็นดาวทุกคนแล้วก็ทำการพุ่งกลับมานะเท่ฮะทุกคนท่า2เท่มากก็มาทีที่ for elegant โอเคฮะแทงรัวไป150,000 damage ติงโกแล้วก็โดนแทงไงฮะทีที่ for elegant ไงผมพูดติดปากแล้วก็คือจำได้เลยนะมา Sword Fight ไป Sword Fight ให้เป็นการโจมตีเป็นรูปดาวฮะทุกคนทีที่ for elegant ไปนี่ไงติดมือมันเด็กเพื่อนแล้วก็ตีมาฮะทุกคน กาลาโจมตีมาไอ้การลานี่ถ้าจะไม่ผิดคือมันทำให้เรา stun ได้นี่เนาะแต่ว่านายจะได้ stun หรือเปล่าค่อยว่ากันมาทีที่ for elegant ไป ทุบมา มีได้แค่นี้เหรอมา Sword Fight นี่ไงทุกคน300,000 damage ให้ทุกคนถือว่าแล้วเรื่องนะ ตีมาเลยทีที่ for elegant นี่ไงทุกคน <laughs> มาการร้านตีมาละ เฮ้ยนั่นไง stun ว่าแล้วเชียวก็ลาก่อนนะมาได้ร้านตีแล้วทุกคนได้เวลาโชว์ความสง่างามไปแล้ว Moonlight Rose ไม่โอ้โหโคตรสวยโคตรสง่างามโคตรเท่ อุ้ยโคตรเท่ทุกคนโคตรเท่จริงคือมันแบบว่ามันสง่างามมากเลยทุกคนเป็นอัศวินที่สง่างามมากเลยนะคือผมชอบตอนสุดท้ายสุดละ ตอนสุดท้ายมันดูแบบว่ามันมีการชัดดาวมาทุกคนเดี๋ยวผมให้ดูอีกครั้งในการมา Sword Fight ไป ตีปุ๊บเราเกตก่อนมาตีมาเลยถ้ามันตีเราเราได้เกตเหมือนกันอ่ะ คือเป็นการโอ้โหมีการแบบ <laughs> กระโดดแล้วก็สปินหมุนกลับหลังนะฮะบนดวงจันทร์นะก็ถือว่าสง่างามดีฮะมา Moonlight Rose ชิวชิวพุ่ง <laughs> เนี่ยโอ้โหเท่ ถ้าเกิดว่ามันโจมตีหมู่เนี่ยที่คือจะเป็นอะไรที่โคตรเท่เลยครับที่คนมาซอฟไฟไป รูปดาวหนึ่งทีนะแล้วก็มาลิเบโรเลียมาฮะ ก็แทงสวนเลยแล้วกัน เรียบร้อยทุกคน เท่จริงนะทุกคนไม่อิงนิยายนะ โอเคทุกคนนะทุกคนให้คะแนนความเท่เกี่ยวกับเอรูเรโดร่าง skin อัศวินเท่าไหร่ก็คอมเมนต์บอกได้เลยฮะทุกคนนะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันฮะสวัสดีครับผมครับชมครับ